ายทำอะไรอ่ะ
เขาก็กินมะม่วงอยู่อดีตตัวเอง
จะไปกินทำไมมะม่วงอ่ะสวัสดีครับวันนี้ไอทิวนะครับผมจะมาทำผัดผงกะหรี่ทะเลให้ฝ้ายกินครับเริ่มต้นแล้วก็ใส่ไข่ลงไปก่อนเลยใส่ไข่2ใบนะครับผมต่อไปแล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวนะครับผมใส่ลงไปเลยกะกะเอานะครับผมจะชิมทีหลังฮ่าฮ่าใส่ไปสองช้อนต่อไปแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะครับผมนี่ใส่น้ำปลาเพื่อความหอมนะครับผมต่อไปแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับผมใส่น้ำตาลเสร็จเราขาดไม่ได้ครับผงนัวนะครับผมใส่ลงไปเลยต่อไปน้ำมันหอยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับผมเพื่อความนัวและความหอมนะครับผมแล้วก็ตีตีเข้ากันเลยตีเข้ากันเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่นมจืดลงไปนะครับผมใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับโอ้โหน่ากินมากแค่สีน้ำนะเนี่ยอันนี้คือน้ำซอสนะครับทุกคนต่อไปแล้วก็มาหั่นหอมใหญ่นะครับทุกคนหั่นหอมใหญ่เป็นซิกๆอย่างนี้นะครับผมเป็นชิ้นๆเป็นเสี้ยวๆอย่างนี้นะครับผมเพื่อความหอมหวานนะครับต่อไปแล้วก็เอาพริกแดงครับหั่นใส่ลงไปนะครับหั่นยาวๆสวยๆงามๆอย่างนี้เพิ่มความสีสันนะครับทุกคนเสร็จแล้วเราก็เตรียมใส่ถ้วยไว้เลยนะครับผมต่อไปแล้วก็มาหั่นใบตั้งโอกับต้นหอมนะครับทุกคนซอยๆนะครับซอยๆไปอย่างนี้อย่างนี้เลยนะครับผมเพื่อความหอมนะครับช่วยความหอมนะฮะขั้นตอนต่อไปแล้วก็มาทุบๆกระเทียมกันนะทุกคนนะครับทุบๆสับๆนะครับผมสับให้ละเอียดกันเลยนะครับผมสับอย่างนี้เลยนะครับผมสับๆๆๆไปอย่างนี้เลยนะครับสับจนขวดมันโยกไปเลยนะครับทุกคนเรียบร้อยครับทุกคนขั้นตอนต่อไปแล้วก็มาหั่นอาหารทะเลนะครับเป็นปลาหมึกนะครับผมหั่นเป็นเสี้ยวๆอย่างนี้เลยนะครับผมเราใช้เป็นปลาหมึกไข่ก็ไม่ไข่นะครับทุกคนหั่นไปเท่าที่ต้องการกินเลยนะครับต่อไปแล้วก็มาใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับผมใส่ไปนิดหน่อยพอนะครับลืมบอกไปนะครับผมเราลืมใส่พริกเผาไปในน้ำซอสนะครับผมเดี๋ยวเรามาใส่พริกเผากันเลยนะครับพริกเผาไซส์ยังไงก็ได้ครับผมใส่ลงไปแล้วก็ตีตีตีอย่างนี้ครับผมสีมันก็เริ่มจะเปลี่ยนแล้วครับทุกคนน้ำซอสเราต่อไปแล้วก็เทียมใส่ลงไปในน้ำมันนะครับผมเจียวให้หอมหอมเลยนะครับแล้วก็ใส่อาหารทะเลลงไปในกระทะนะครับผมคั่วคั่วไปจนอาหารทะเลสุกนะครับผมคั่วคั่วลงไปอย่างนี้เลยนะครับผมให้มันสุกเหลืองไปเลยนะครับกุ้งนะครับผมต่อไปใส่ผงกะหรี่ลงไปนะครับผมตามด้วยหอมซอยเอาไว้นะครับผมใส่ลงไปนะครับหัวหอมนะครับเพื่อความหอมนะครับแล้วก็คนๆลงไปอย่างนี้นะครับขั้นตอนต่อไปแล้วก็ใส่น้ำซอสราดลงไปแล้วเริ่มคนเริ่มคนนะครับผมนี่เหลืองอ่อยขึ้นมากันเลยทีเดียวนะครับต่อไปแล้วก็ใส่พริกแดงลงไปนะครับเพื่อสีสันความอร่อยนะครับทุกคนต่อไปแล้วก็ใส่ต้นหอมนะครับแล้วก็ใบขึ้นช่ายแล้วก็คนคนคนโอ้โหสีสันหน้าตารับประทานมากเลยครับผมตักใส่จานกันเลยนะครับบอกเลยว่าไอ้ฝ้ายมันต้องชอบมากแน่ๆเลยครับผมตักใส่จานให้มันสวยๆงามๆไปเลยครับโอ้โหสีเหลืองน่าทานมากเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่แม่ยายอดนะครับผมวันนี้ทำให้ฝ้ายกินนะทุกคนนะครับส่วนแม่ยายเดี๋ยวทอดไข่ให้กินนะครับทุกคนฝ้ายฝ้ายมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหทิวทำไวมากเลยหูหน้าตาน่าทานมากเลย
ใช่แล้วลองทานดูดิครับผมว่ามันอร่อยหรือเปล่าไอ้ฝ้ายอร่อยเปล่า
อยากจะเชื่อว่าอร่อยมาก
บอกแล้วว่าข้าทำเป็น